เอ่อถ้าเกิดเราจะขึ้นไปข้างบนเราก็อ่ะครับเดี๋ยวพี่นัทขึ้นไปด้วยกัน
นี่สมมุติว่าเราตั้งคอกแล้วนะ
ครับสมมุติดีกว่าเนาะ
คือสมมุติสมมุติ นะครับมันก็จะเป็นคอกล้อมไว้แล้วก็ต้อนหมูเดี๋ยวพี่เหมา
ใช่
หมูหมูมันก็ขึ้นมาบนนี้ก่อนนะ
ใช่แล้วก็ล้อมคอก
ขึ้น เพราะมันต้องล้อมคอกไม่งั้นหมูมันไม่ยืนไม่ยืนยืนไม่เฉย
ครับ มันจะดิ้นออก หมูโซนหมูจะโซนนิดนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะวิ่งหนีออกจากคอกเราเนาะพอต้อนหมูเข้าคอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาลิฟต์ขึ้น
ใช่แล้วก็ลิฟต์ขึ้นนะครับ
อ่า สมมุติว่า
เสมอชั้นแรกเอาขึ้นชั้นแรกก่อน
อ่า
นะครับปั๊บเนี่ยเสมอละ
เสมอชั้นแรกเปิดประตู
เอากล้องขึ้นเอากล้องขึ้นมาด้วยไหม
นี่
นะฮะเขาจะเป็นบานสไลด์
เออ
ต่อข้างใช่ไหมเนี่ยสุดอ่ะแรก
นะครับ
ติดตรงนี้อยู่แล้วก็ล็อกจากตรงนี้ใช่ไหม
ต้อนหมูเข้าไป
แล้วก็เปิดสไลด์เนี่ย
อ่า
แล้วก็ อ่าให้เข้าไปเป็นล็อกๆเลย
มัน มันจะแบ่งเป็นมันจะเป็นแบ่งเป็นสองล็อกเนาะชั้นหนึ่งล็อกด้านซ้ายล็อกด้านขวา
ใช่ อ่าสามอ่าล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วก็มี
ครับ
ล็อกละสามช่อง
อืม
นี่ก็ตอนเสร็จเขาก็ปิดตรงนี้ได้อีก
อ๋อแต่แต่ละล็อกมันมีบานกั้น
ใช่ครับ
กันหมูเดิน ได้อย่างอิสระเสรี
คือเขาจะเอาขึ้นเป็นตัวอาจจะรอบละ
อ่า
ล็อกละสิบตัว
ครับ
แล้วก็ดันไปข้างในสุดเขาก็ล็อกหนึ่งช่องสิบตัวสองช่องสิบตัวสามช่องฝั่งนี้ก็จะได้สามสิบตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะพี่นัท
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
เนาะ
อันนี้คนทำงานนี่ก็ต้องแบบว่า
ก็มุดนิดนึง
อาจจะเมื่อยเอวเมื่อยหลังหน่อย
จำเป็นจำเป็นต้องมุดนิดนึง นะ
<laughs> โอเคเนาะพอสมมุติว่าช่องนี้เราต้อนเข้าไปครบแล้วเนี่ยเราก็เลื่อนสไลด์มา
อ่า ครับ
ฝั่ง
ใช่
ฝั่งพี่เหมาเนาะแล้วก็เปิด
ขึ้นไปเรื่อยๆ อ๋อนี่พี่นัทอันนี้จะเป็นบาร์บาร์น้ำบาร์น้ำที่เอาไว้ชง
สไลด์ สเปรย์น้ำสเปรย์น้ำ
<laughs> เอาไว้ชงค็อกเทลไม่ใช่
ครับ
<laughs> สเปรย์น้ำ
บาร์น้ำไม่ไม่ใช่บาร์เหล้านะครับผม
<laughs> เห็นน้ำไม่ได้เลยจุกเจง
เป็น เดี๋ยวเราจะฉีดให้ดูครับว่ามันทำงานยังไง
ครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาลิฟต์ลงแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดนะ
นะ อ่าพี่เหมาเดี๋ยวถ้าเกิดเราเราเราเก็บหมูชั้นหนึ่งเสร็จเรียบร้อยเนาะเราก็แค่เอาลิฟต์ขึ้นไปเทียบให้ตรงกับชั้นสองไปเทียบให้ตรงกับชั้นสาม
ฮะ ใช่เปิดเหมือนกันครับพี่นัทเนี่ย ตำแหน่งกรล็อกแล้วก็เลื่อน
เนี่ยครับ
นี่เลย
ต้อนหมูเข้าไปเก็บ
ตอนหมูเข้าไปเลย
นะครับ
และดูสูงมากเลยนะครับ
เออ
เอ่อไม่เหมาะกับคนที่กลัวความสูงนะครับ
นี่ชั้นที่สอง นี่ได้อีกชั้นหนึ่ง
อ่า ใช่
ไหนลองขึ้นไปให้สุดเลย โอ้
โอ้อยากให้เห็นข้างบน
เฮ้ยข้างบนเป็นเป็นเหมือน
นะครับ เป็นบาน เป็นบานที่แบบเอาไว้เปิดได้ตัวน่าจะล็อกตรงนั้นอยู่คือเปิด
เปิดระบายอากาศหรือว่าให้คนเข้าไปเดินโดยที่ไม่ต้องก้มก็ได้
ใช่ใช่ ยืนตรงนี้ได้ครับ
ด้านบนหลังคา
พี่นัทจะเดินไหม
ไม่เดินครับ นี่เราถ่ายให้ชมนี่นะ
อ่า เดี๋ยวนะ
มันมันสามารถเปิด
เปิดได้เดี๋ยว
อืม
หมอฝากพี่นัทก่อน
ครับ เปิดให้ชม
ฝั่งล็อกอยู่ เราเดินได้นะแต่ว่ามันจะมีแนวอยู่ครับเหมือนเดินหลังคาบ้านอ่ะมันจะมีแนวเหล็กอยู่
เดินเดินตรง เดินตรงแกนเหล็กที่เขาเป็นโครง
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยว แต่ผมว่าเขาก็ทำให้เดินได้ตลอดแนวนั่นแหละนะ นี่
เปิดอย่างนี้เลย
นี่ครับ นี่คือพื้นชั้นบนสุดนะครับ พื้นชั้นที่สาม
ใช่ ก็จะ
แล้วเราสามารถเปิดหลังคาขึ้นมา ตรง
ใช่ทำทำงานง่ายหน่อย
ชั้นนี้ทำงานง่ายใช่
<laughs> ชั้นนี้ทำงานง่ายหน่อย
ไม่ไม่ต้องก้มแบบชั้นแรกกับชั้นที่สองเนาะ
ใช่
ครับผมอ่ะ ก็จะเปิดแบบนี้ได้สี่ช่องครับ อ่ะ
เขามีล็อกให้ด้วยนะ ไอเราก็ไอเราก็ซนซะด้วยสิ ปีนป่าย
เราก็มี รถลักษณะจากหลายๆงานหลายๆอาชีพให้ชมกันนะครับ
ใช่
เพราะว่าบางท่านไม่เคยทำธุรกิจหรือไม่เคยคลุกคลีกับธุรกิจด้านนี้เลยก็จะได้ทราบไปด้วยว่าเขาทำงานยังไง
ใช่ ใช่บางทีก็เอาไว้เป็นไอเดียได้ครับพี่นัทคือไอ้ลิฟต์ท้ายเนี่ยมันใช้ใช้งานได้หลายหลายหลายลักษณะมากเลย
โอเค
อาจจะเป็นแบบรถที่ไว้ขนมอเตอร์ไซค์ก็ได้
ครับ
ใช่ไหม ทำแต่ส่วนมากรถขนมอเตอร์ไซค์จะเป็นสองชั้น
มันก็หลักการเดียวกัน มีลิฟต์แล้วก็เข็นมอไซค์เข้าไปข้างใน
ใช่ ครับ แต่ว่าก็จะมีเรื่องของอ่าสเปคของลิฟต์ท้ายด้วยว่าใส่ได้กี่ตันห้าร้อย
ครับ
กิโลหนึ่งตันอะไรพวกเนี้ยนะครับ
ครับ
ก็ต้องดูสเปคตอนนั้นดีๆก็อย่าลืมปรึกษาที่ปรึกษาการขายนั่นแหละครับ เขาก็จะบอกท่านได้
รถพวกนี้เนี่ยมันก็จะ ใช้วัสดุหลักๆเป็นสแตนเลสแล้วก็
สแตนเลส
ถ้าให้ราคาย่อมเยาหน่อยก็ชิ้นส่วนบางชิ้นอาจจะเป็นเหล็กเคลือบกัลวาไนซ์หรือพวกแป๊บน้ำอะไรพวกเนี้ย
ใช่ ใช่ ครับหรือถ้าเกิดอยากได้เบาเนี่ยเราก็จะมีอย่างถังน้ำเนี่ยลูกค้าใช้เป็นอลูมิเนียมใช่ไหมครับอาจจะใช้เป็นถังพลาสติกก็ได้
ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ทนนะเนาะเรื่องการใช้งาน
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูระบบต่างๆสักหน่อย
โอเค เดี๋ยวเราเปิด
เดี๋ยวเรา
สเปรย์น้ำ
อ่าใช่ใช่ใช่
โอเค
นะครับ เดี๋ยวจะสเปรย์น้ำให้ดูนะครับ แล้วก็ เปิดพัดลมระบายอากาศให้ดูนะครับ
จริงๆก็เปิดได้เลยนะแต่ว่าเราขอสตาร์ทเครื่องหน่อยเนาะ
อ่า ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ ลิฟต์ท้ายหรือว่าพัดลมระบายความร้อนหรือว่าระบบสเปรย์น้ำเนี่ย
ครับ
จะใช้ระบบไฟฟ้า
ใช่
ในการ
ไม่ต้องติดตั้ง
ใช้งาน
พีทีโอ นะครับ ก็จะมีแผง control ตรงนี้แหละครับ ตัวนี้เลย ก็แล้วแต่
สวิตช์เยอะมากเลยครับพี่หมอ
ใช่แล้วแต่แต่ละอู่เนี่ยจะจะ ดีไซน์แผง control นะอันนี้ก็เป็นการเปิดนะอันนี้ขึ้นละ
อ่า ระบบ เปิดระบบหลัก
แบตเตอรี่ใช่ ก็จะมีโวลต์แบตบอก
มีไฟ ขึ้น
นะครับ
ไฟ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด โวลต์นะครับตอนนี้
อันนี้ใช้งานง่ายครับเพราะว่าทางอู่เนี่ยเขาทำสวิตช์ที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของสเปรย์น้ำ
สเปรย์น้ำ
ที่เหลือเนี่ยเป็นพัดลมหมดเลย
ครับ
นะครับเราจะเปิดน้ำอย่างเดียวไหมถ้าพัดลมเราไปข้างหลังนี่ติดกล้องหมดเลย
ครับ
ลองดูไหม
ก็สเปรย์น้ำก่อนก็ได้ครับ
โอเค เนี่ยเปิดแล้วเดี๋ยวพี่นัทก็จะไปสับวาล์วให้ดู
โอเค
ฝั่งด้านซ้าย
นะครับ แล้วก็จะมีวาล์วควบคุมการจ่ายน้ำนะครับ ออยู่สามวาล์วนะครับก็คือวาล์วละหนึ่งชั้นนะครับ นะ ก็สเปรย์น้ำ ชั้นหนึ่งสเปรย์น้ำชั้นสองสเปรย์น้ำชั้นสามอย่างสมมตินี่เราสาธิตให้ดูเป็นการสเปรย์น้ำลดความร้อนให้หมูแค่ชั้นที่หนึ่งชั้นเดียวเมื่อกี้เราเปิดสวิตช์แล้วปั๊มทำงานนะครับแล้วก็เปิดวาล์วน้ำเพื่อที่จะเอาน้ำที่เขาใส่ไว้ในถังถังเก็บนี่คือถังเก็บน้ำนะครับ
สองร้อยลิตรนะครับ
จ่ายน้ำนะสเปรย์ลดความร้อนเนี่ยครับ
นี่นี่มาแล้วนะ
นะมันก็จะมีราว
ปีปีมานี่ เห็นไหมในกล้องจะเห็นไหม
เห็นเห็น
เอาโทรศัพท์เข้าไปใกล้ๆไหมพี่นะ เอากล้องเข้าไปใกล้ๆไหม
<laughs> เดี๋ยวมันจะพังนะครับ
เห็นนะอ่า
อ่า มันก็
ไกลๆนู่นน่ะนะครับอันนั้นคือพัดลม
อ่า
เนาะดำๆนั่นน่ะพัดลม
อ่าเป็นการเขาเรียกว่าเวลารถวิ่งออกไปร้อนๆนะมันก็จะระบายอากาศเป่าลม
ใช่ อันนี้
ใช้ทั้งน้ำแล้วก็ใช้ทั้งลมที่เป่าจากพัดลมในการระบายความร้อน
อันนี้ชั้นที่หนึ่ง ใช่ เดี๋ยวพี่นัทปิดชั้นที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็เปิดชั้นที่สองเปิดชั้นที่สองเลยก็ได้แล้วค่อยปิดชั้นที่หนึ่งครับ
โอเค โอเค โอเคครับอันนี้เปิดชั้นที่สองก่อนนะครับแล้วผมจะปิดชั้นที่หนึ่ง เราสามารถที่จะเปิด กี่ชั้นก็ได้หรือเปิดพร้อมกันทุกชั้นเลยก็ได้ฮะ อ่ะ ตอนนี้เราเปิดชั้นที่สองวาล์วน้ำชั้นที่สองทำงานแล้วผมปิดชั้นที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว นะครับ ถ้าเราจะสเปรย์พร้อมกันทีเดียวสามชั้นเลยเลยเราก็เปิดวาล์วสามตัว
ปกติที่เขาวิ่งเนี่ยแล้วก็ดูตามสภาพอากาศครับพี่นัท ก็เปิดเป็นพักๆพักหนึ่งอาจจะสักสองถึงสามนาทีก็พอละ
ครับ ใช่เขาไม่ได้เปิดตลอดเนี่ยเดี๋ยวหมูจมน้ำตาย
ใช่ใช่ เดี๋ยวหมูป่วยเป็นปอดบวม
<laughs> อ่าเดี๋ยวจะปิดละปิดละ เราก็ปิดสวิตช์ ควบคุมก่อนนะครับ แล้วค่อยมาปิดวาล์วน้ำ พอเราจะปิดเราปิดสวิตช์ควบคุมก่อนเนาะปิดปั๊มมันก่อน
ใช่ ปิด
แล้วค่อยมาปิดวาล์วน้ำตามทีหลังก็ได้หรือจะไม่ปิดวาล์วน้ำก็ได้
ใช่จริงๆไม่ต้องปิดก็ได้ครับเพราะปิดสวิตช์แล้วก็ปิดไอตัวกล่อง control เลย
นะครับ ปั๊มปั๊มมันไม่จ่ายน้ำแล้วก็จบ
ใช่ครับ
อ่าครับ โอเค
ปิดวาล์วก็ได้
เดี๋ยวเปิดพัดลมโชว์สักนิดนึงครับ
อ่าเดี๋ยวผมไปอยู่ข้างหลังนะแป๊บหนึ่งนะ อ๋อพี่นัทเราดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยเดี๋ยว
คือการทำงานของพัดลม
เนี่ยเป่ามานี่ละ เสียงลม
นะ ตอนนี้ก็คือเราเปิดเต็มที่เลยพัดลมทุกชั้นนะครับมันก็สวิตช์มันจะควบคุมได้ว่าเราจะเปิดพัดลมชั้นใดชั้นหนึ่งก็ได้หรือเปิดหมดเลยก็ได้นะครับ
อืม
ปิดสวิตช์พัดลมเรียบร้อยนะครับปิดสวิตช์เมนหลัก
เนี่ยน้ำก็จะไม่ทำงานละ
ครับ
แต่ จะให้ดีก็ ควรจะเปิดวาล์วน้ำไว้หน่อยนะครับแล้วก็ค่อยไป เปิดสวิตช์
อ่าใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเปิดสวิตช์
ใช้งาน มันอั้น
ปั๊มน้ำแล้ว มันอั้นมันอั้นเดี๋ยวเดี๋ยวท่อมันจะแตก
มันอั้น มันจะแตกใช่
แรงดันมันเยอะนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนี้นะครับสำหรับรถ รุ่นนี้ เอ่อถังน้ำมันสองร้อยลิตรเนาะ
ถัง ครับอ๋อพี่นัทอันนี้เดี๋ยวจะ ทางทางบ้านเขาจะสงสัยเป็นเป็นแบตสองลูกไม่ใช่ของรถนะครับอันเนี้ยเป็นของมอเตอร์
อ่าฮะ
มอเตอร์ที่เราจะเปิด ประตู
ครับ
คือใช้ระบบไฟทั้งหมดคือตัวนี้ไม่ได้ใช้ระบบไฟของรถเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ารถจะสตาร์ทไม่ติด
อืม ครับ อ๋อ ครับ
เขาแยก
นี่คือระบบไฟฟ้าที่ใช้งานสำหรับตัวถังอย่างเดียว
ใช่แล้วก็ไอตัวชาร์จเนี่ยมันจะอยู่ใต้หัวเก๋งมันมีไดชาร์จต่างหากด้วยนะครับ
ครับ อ๋อใช่ใช่ใช่มันต้องมีไดชาร์จเหมือนเป็นระบบ เอ่อเก็บไฟของรถยนต์ปกติเลยเนาะแสดงว่ามันอ๋อนี่ครับ แบตเดิมที่ใช้เกี่ยวกับรถก็ยัง
ใช่
คือเราไม่ได้
ไม่แตะเลย
เราไม่ได้แย่งไฟจากตัวที่เขาสำหรับการใช้งานรถปกติมาใช้เนาะ
ใช่ครับไม่ได้แตะตัวนี้เลย
เขามีระบบไฟของเขาต่างหากแล้วก็ไดชาร์จชาร์จแบตเข้าไปเก็บต่างหาก
ใช่
เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน
เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา สตาร์ทหรือไม่สตาร์ทเครื่องเนี่ยเราก็ใช้งานได้ปกติเพียงแต่ว่า
ครับ
ไดชาร์จมันจะไม่ชาร์จเก็บมันเป็นการใช้อย่างเดียว
อ๋อ ครับ
อ่า
เอาฝาท้าย
ใช้เก็บนะครับ
เอาลิฟต์เก็บนะครับ
โอเค
โอเคเดี๋ยวพี่เหมาสาธิตให้หน่อยครับ
ได้ครับ ก็
เราก็ต้องเอาคอกลงก่อนนะถ้าสถานการณ์จริงเนี่ย
ใช่
เวลาเราเอาตั้งคอกขึ้นแล้ว
อ๋อใช่อันนี้ก็จะเก็บมาอยู่ท่านี้นะครับเขาจะมีตัวล็อกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ก็พับเก็บคอก ครับ
มันก็จะไม่ได้เด้งไปไหน
อ่า มีจุดล็อกอยู่
เราก็จะเอา เก็บเราก็ต้องเอาขึ้นนะครับ
อ้าวโอเค เอาฝาท้ายขึ้น
ทีนี้มันก็จะมีจุดล็อกตรงนี้ตรงดูนะนะเนี่ยตรงเนี้ยฮะ เนี่ย มันจะเป็นคานงัดนะฮะเป็นคานงัดเอามาคล้องไว้
อ้าว เพื่อที่จะงัดลิฟต์ให้พับขึ้น
ใช่ครับ
โอเคเอามาอยู่ตรงตำแหน่งนี้ อ่าแล้วมันก็จะ งัด พับขึ้นนะครับ อ่า
จบแล้ว
แล้วเราก็ล็อกนะครับล็อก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  นี่ใส่ล็อกเข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบกันหลุด จบ
อย่าลืมปิดสวิตช์แล้วก็เก็บสาย
โอเค
control เก็บรีโมทคอนโทรลนะครับ <laughs> เราเรียกว่ารีโมทคอนโทรลแล้วกัน ก็ปิดสวิตช์ก่อนนะครับตรงนี้
เป็นรีโมทแบบใช้สายนะครับ
ใช่
ยังไม่ถึงขั้นรีโมทไร้สาย
ใช่ยังไม่ใช่สอง สอง จี <laughs> เป็น manual นะฮะ
ถ้าเป็นไร้สายเดี๋ยวค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มขึ้นอีก
ก็ทำได้นะครับ สั่งทำได้ ก็แต่ว่ามันก็ใช่ครับ มันมากับค่าใช้จ่าย
ได้ด้วย ได้ด้วยเหรอ
มันมากับค่าใช้จ่าย
อ๋อครับ
ครับ
คร่าวๆนะครับ เนี่ย ความยาวของแชสซีรถกับตัวถังก็น่าจะใกล้เคียงกันที่ประมาณเกือบเกือบแปดเมตร หรือประมาณแปดเมตร
อ่าเจ็ดเมตรหกสิบเลย
ครับ
ทำเต็มแชสซีเลย สังเกตแชสซีตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยแชสซีเดิม
อืม ครับ
แชสซีเดิมรถจะอยู่ตรงนี้เลย
ครับ
ก็จะมีส่วนที่เลยแชสซีมานิดหน่อยแค่ตรงเนี้ย เพราะมันมีระยะยื่นท้ายเดี๋ยวจะ
อ่า อีกสักประมาณหนึ่งฟุต
อืมครับใช่
ครับ
เนาะนี่ก็จะเป็น
คร่าวๆตัวถังแบบนี้ที่เราถ่ายให้ชมกันก็ลูกหนึ่งเกือบล้านบาทเลยนะ
เกือบล้านเกือบล้านเพราะว่าเป็นสแตนเลสและอลูมิเนียมถังพวกเนี้ย
ครับ เพราะว่า อ่าเพราะว่ามันมีอุปกรณ์เยอะ
ค่าใช้จ่ายสูงเหมือนกัน
ทั้งระบบไฟฟ้า ทั้งเรื่องของราคาของสแตนเลส
ใช่ ตัวแบบจดทะเบียนด้วยนะครับ
นี่ครับ
ก็จะมี
สายกาด
สายกาดมอเตอร์ไซค์เรื่องของระยะ
ตามกฎหมายใหม่
ไม่เกิน
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ไม่เกินไม่เกินหนึ่งฟุต
นะครับ ไม่เกินหนึ่งฟุตใช่
เนาะ ไม่เกินหนึ่งฟุต ยาวตลอดแนวเรียกว่าทำเต็มเลย
ครับ
นะครับ
โอเค
ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ
ผมกับพี่นัท
ที่พามาชมรถบรรทุกหมูตัวเล็กๆ อนุ หมูอนุบาลเนาะ
มวลอนุบาลนะครับ
นะครับ เพื่อจะขนส่งอาจจะย้ายจากฟาร์มหนึ่งไปฟาร์มหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ เคลื่อนย้ายด้วยรถประเภทนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ก็ ฝาก กด Subscribe และแชร์ครับ ให้กับช่อง Truck for Sale แล้วก็ช่อง Truck Gun Club ด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมติดตาม
วันนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ